เปิดอะไรนะ
อ่ะโอเคโอเค
กูปิดไลน์ละ
เออ
เป็นไงวะไลฟ์สดกู
มันปิดไมค์ไม่ได้นิว
ได้นะ
เปิดอะไรนะ
ปิดยังไงเราก็ไม่บอกกูอ่ะ
มาเอา
โอเคโอเค
กูรู้อะ
ปิดไลน์ละ
ตอนนี้ได้ stream มึงมีคนดูอยู่โคตรเยอะเลยหนึ่งคน
เป็นไงวะไลฟ์สด
ก็กู stream แล้วมึงก็ปิดไมค์มึงก็เล่นไมค์ไม่ได้นิวไม่ stream
ได้นะ
เปิดอะไรนะ
ปิดยังไงเรามึงก็ไม่บอกกูดีว่ามันปิดไมค์ยังไงมันก็ลิงอยู่นั่นเลย
ก็
มึง
กดตรงนั้นอ่ะมันมีปุ่มปิดไมค์อยู่อ่ะตรงกลางเลยอ่ะ
โอ้
เหี้ย
ตรงกลางไข่มึงเนี่ย
กังไข่
ผมปัญญา
ปุ่มปิดไมค์มาเอา
ต้องคุยในเกมว่าเสียงมันถึงจะไม่สะท้อนอ่ะปิดยังไงเราก็ไม่บอกกูไม่ปิดไมค์ไงคนดูอาจจะได้ยินอยู่นั่นเลยป่ะใช่ไหม
มึง
แล้วเราต้องไม่ดูไลฟ์ตัวเอง
กดตรงนั้นอ่ะมันจะมี
ใช่มึงก็ต้องดูแลตัวเองเว้ยไม่ต้องดูสะท้อน มึงไม่ควรดูแลตัวเองเลยเว้ยสะท้อนที่ผ่านเลย
ต้องดูไลฟ์ตัวเองเสียงมันจะไม่สะท้อน
ของกูสะท้อน
ต้อง
มันมีปุ่ม
ทำไงบ้างล่ะ
ปิดไมค์อยู่อ่ะตรงกลางเลยห้ามดูไลฟ์ตัวเอง
กดออกกดออกได้ปะล่ะเราต้องไม่ดูไลฟ์ตัวเองไลฟ์ไปเลย
มันจะมี
ดูหน้านั้น
ได้
แล้วเราจะเช็คไงอะว่าคนดูเท่าไหร่
มันก็พร้อมแล้วแต่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูเล่นตัวอะไรดีวะ
นิวทำเสียงลิงมาหน่อยนิวทำเสียงลิงมาหน่อยดิ
ทำไมอ่ะมีคนเข้ามาเหรอ
เออทำเสียงลิงมาหน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอากูขอร้องอย่ากูจะกด stream แล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ stream ใหม่แล้วเหรอ
กูจะกด stream เนี่ยอย่าเสียงลิงนะกูขอร้องไม่เอา
ไหนในทวิตเหรอ
ทวิตแต่ว่าไม่เอาเสียงลิงนะ
ไอ้ใคร stream ในทวิต
ปากูจะ stream กูจะกดเนี่ยไม่เอาเสียงลิงนะกูขอร้องไอ้นี่ว่าไอ้สตาร์ทนี่ต้องกดว่ะ
ไม่เอากะจะหยิบเศษซะหน่อย
เอาไงเอาไง
ไอ้สตาร์ทวิ่งเจอข้อคาเมล่านี่ต้องกดว่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ลอง stream ก่อนละ
ไอ้แทน stream ใช่ไหมทำไมในไหนอะลิงก์อยู่ไหน
เปล่ากำลังจะกดแต่อย่าเพิ่งมันนะไอ้นี่ต้องกดสตาร์ทนี่ต้องกดว่ะ
ไม่
ไอ้ start camera อะไรเนี่ย
อะไรนะ
เจ๊มันบางมากเลย
ไอ้สตาร์ท
เสียงมันสะท้อนอะเสียงมันสะท้อนแป๊บนึงอ๋อ
แป๊บนึง
ไลฟ์สดไอแทนเสียงมันสะท้อนเอ้ยไม่ใช่ไอแทนไอเชน
เออ
โอเความาต่อ
ไม่ค่อย
ไอแทน stream ใช่ไหมทำไมในไหนอะลิงก์อยู่ไหน
เปล่ากำลังจะกด
หาลิงก์แกไม่เจอไหวแทนแกส่งลิงก์มันในไหนนะ
อืม
อ๋อเนี่ยฮะ ขอลิงก์ช่องใหม่หน่อย ลิงก์ช่องอยู่ไหนอะ
มันง่ายนะแค่50 คน
ลิงก์ช่องแกอยู่ไหนฉันหาลิงก์ช่องแกไม่เจอไม่
ไปสตาร์ทมึง
ไอ้เจ็ดมันบังมากเลยเจ็ดบังมากเลยอะ
ไอ้
You've brought your monster from monstrous
ให้เชนส่งลิงก์ให้ดิ
Fitting.
เอ็นส่งช่องแทน
แต่กูจะกด stream แล้วมึงคุยเรื่องในเกมนะโอเคนะ เนี่ยคุยเรื่องโอเคนะ โอ้ยยังไม่เอาละ ไม่ stream แล้วบิด เดี๋ยว
เอ๊ะไหนอะไหนวะอ๋อนี่ไง
กด stream แล้วนะ กดรับมา
โอเค
ไม่เอาไม่เอา
มันกินเยอะมากเลย
กินอะไรเยอะ
กินข้าวเยอะ
เดี๋ยวนะคุยในเกมคุยในเกม ไม่ถูกฟัง
เออคุยเลย
ยัง
เออตอนนั้นมันนะ
โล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 ไอเชนปิดหูฟังไอเชน
Shadows traveling.
ปิดต้นไม้ปิดต้นไม้เอ้ย
Unimportant. Gun here.
เอ้ยบีม52บีม52บีม52
Reloading.
แหลกอะแหลกกันนะ
Many
Last player standing.
โหลเปิดไมค์หน่อยมันยังมันไอเนี่ยมัน
แหลกอะ
มัน
เราแหลกกันดิ
ไอแทนเสียงฟู่เต็มเลย เสียงซ่าหรือไม่ใช่ฟู่เสียงซ่าเต็มเลย เปิดไมค์เปิดไมค์เสียงซ่าเต็มเลย
Reyna, time to hunt.
เราแหลกอะเราแหลกอะ แหลกอะดิ นิวนิวนิวกูแหลกอะ
Jump them.
ได้ปะปรับกราฟิกลงด่วนเลย
คุยกันในเกม
Cover going out.
Spike drop.
อ๋อโอเคงั้นก็มาจองกันได้อะไรเนี่ยเฮ้ย
Reloading.
Cover going out.
Reload.
ไม่ไหวจริง
มันแหลกแหลกแหลก
ใครตายอ่ะ
แทนจับเลยนะ
There. Suppress it.
เอ้า
Last player standing.
งั้นก็ปิดไลฟ์สดก่อนนะ มันต้องตั้งค่ายังไงทำไมมันสะท้อนแบบ ไม่รู้อะทำไมมันสะท้อน
สะท้อนเหรอ
เออสะท้อนจริง เสียงมันสะท้อนอะ
เอ้า
ตั้งค่ายังไงอะ
ของเราไม่สะท้อนนะ
ของกู มันได้ยินเสียงอะไรตัวเองแบบกูไม่ได้กดดูหรืออะไรเลยแบบแค่กด stream มันก็ได้ยินแล้วอะ
บั๊ก
Coward.
แมนเปล่า
ไม่รู้อะ
เข้าไหนเข้าไหนเข้าบีวะ
เงียบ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 กดคลิปกดคลิป เดี๋ยวมันมาเก็บ op เดี๋ยวมันมาเก็บ op
แพ้อะ นี่คือผลของการ กดแรงนะครับ
Last player standing. Spike down. Attacker spawn.
ไอ้เคน
Now I know how annoying.
กูกูไม่รอดได้ไงวะ
มันแหลกหมดเลยอะดินิวมันแหลกอะ
อายสิ
ถ้าปิดรอยถ้าปิดไอ้รูปรอยสักอะมันคืออะไรอะไอ้รูปไอ้รูปน่ะ อะไรอยากอะ
มันแหลกเหรอ
ปิดไปแล้วอะ
มันคือการลบไอ้ที่มันเป็นเส้นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเส้นตรงอ่ะ
No more games.
มันไม่ใช่อ่ะมันคือการลบพิกเซลอ่ะกูพูดไม่ถูกอ่ะกูเลยว่ามันเป็นการลบพิกเซลอ่ะของภาพอ่ะ ให้มันแบบเขาเรียกให้มันเนียนตาขึ้นอ่ะ
Created.
มันเป็นการลบพิกเซลของภาพให้มันเนียนตาขึ้น
Still in sight.
โอ้โห
โอ้ยกระเด็นเลย
ไม่ไหวหรอกเนี่ยแรงอ่ะโอ้
Spike down. C.
อะไรวะน่ะ
Spike down. Reloading.
โอ้แหลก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 
Throwing smoke. Spike planted. My ultimate is ready.
One enemy remaining. Last player standing.
นิวไปนะ
เชียฟุกจัด
กูแหลกเลยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เอ้ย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 
They stumble. Now is our chance.
ได้
มันลดเสียงสะท้อนยังไงอ่ะ คือมันแบบเอ็กโคเหมือน Discord เลยอะแบบถ้ามึงเปิดแบบถ้ามึงใช้เฉพาะแล้วมึงฟังเสียง Discord ตัวเองมันจะใช่เลยอะ
เออเออใช่เลย
มันจะทำไงอะ
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจ
Reloading.
ตีนครั้งหนึ่งเอา
ตีวะใครตีวะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
Enemy spotted.
เอฟเคบัน
โอ้เอ้ากูได้
Shut up. My ult's ready.
Your duty is not over.
Let go for a second.
เอ้ามันปิด
Reloading.
ระวังนะซ้ายอะ
Shadows
ไอนีออนเล่นจัดนะระวังนีออนเล่นจัดนีออนเล่นจัด
Shadows traveling.
มาโดนมาแล้วมาโดนมาโดนมาโดนมาแล้ว
แอบบอกแล้วให้ระวัง
One enemy remaining.
On my mark.
Can't go there.
เตะตึงอยู่นะระวัง
มันนึงมันไมมันเป็น
เสียตึงอยู่เสียตึงอยู่
อยากได้ไมแบบตัดเสียงรบกวนมากเลย
ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว มันคือ
ใช่ใช่กูรู้แต่ว่ากูอยากได้แบบเอาไว้ใช้ตอนกลางวันไงแบบตอนกลางคืนอะไร
อ๋อ ใช้หูฟังยี่ห้ออะไรอ่ะ
ดูยังไงอะ
มันจะอยู่ตรงหูฟังเลยอะลายอะลายมันจะอยู่ตรงหูฟังเลย
Let them try to
เป็นรูปหมาป่าหรืออะไรไหมหรือว่ารูปไทแองโก้หรืออะไร
ไม่รู้รูปอะไรไม่รู้อะ
คือ
ใช่
มันเป็นยังไงอะ
กูรู้แต่ว่ากูอยากได้แบบ
คนดูแหลกไม่ไหวครับ